น่าจะแบบอุ้ยโอ้โหโยนหรือเปล่าช็อตนี้ ลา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  เรียกว่าเลี้ยง stat skill หนึ่งครับพี่ชาย โอ้โหไม่ทัน ตาย หมดแล้วหมดแล้ว ตาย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  ผมเล่นได้นะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ลืมเปลี่ยน skin ว่ะ skin นี้ฟันไม่ค่อยแรงว่ะ ตอนเจอฉีพี่ออก damage ล้วนหรือกึ่งแทงครับ อยู่ที่เกมนะ จริงๆตอนนี้ออกก่อไฟได้นะครับ จริงๆไม่ได้แย่นะแต่ถ้าเจอฉีออกแทงมากไม่ดีครับ เพราะว่า ฉีมันเจาะเกาะได้ครับแล้วมัน regen เลือดนะแล้วถ้าเรา burst ชุดเดียวแบบมันไม่ได้เจ็บมากอ่ะมันจะเล่นต่อครับ แต่ถ้ามันเจ็บมากมันจะออก น่าจะไม่ตาย ตายเองนะเนี่ยอุ้ยโอ้โห โอเค แม่งงัดรอบที่สองแม่งมีแค่ damage แม่งไม่มีเนี่ยเลย แม่งไม่ได้โดนซีซีถ้าโดนซีซีนะหลับ โทษเลย ใจเย็นโอเมก้ามันโหดนะ ชนะตลอดอุ้ยโอ้โหโยนหรือเปล่าช็อตนี้ ลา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  ลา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  เรียกว่าเลี้ยง stat skill หนึ่งครับพี่ชาย ใครๆเขาก็ทำกันหรือเปล่าวะ ขอเอาเว็บก่อนนะ ได้แล้ว อุ้ยฟันไม่โดน ได้ป้อมได้นะ ตายนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยครับพี่ชายผม ขอเอาคลิปก่อนละกันเบิร์ดดาร์กไปเลยนะก่อนเสียไปแล้วไอเทลไม่ต้องไปยุ่งกับมังกรก็ได้นะครับนั่นมันปล่อยเลยปล่อยเลยมันเสียแล้ว บูจะโดนเข้านะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยข้างบนมันจะได้นะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
มาปิดมาปิดมาปิด
もっと大事なものが。
ได้หมดได้หมดเอาไปเลยลอริออนอะเดี๋ยวไล่ให้ เฮ้ยนานไปเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยคุณลีไม่ต้องมาดิโอ้โห เฮียกูว่าแล้วมันนาน คือ นี่คุณห่วงเวฟนะ อะไรวะเนี่ย ไหวปะเนี่ยไม่ไหวแน่เลย โอ้โหไม่ทัน ใจตุ้มโอ้โหไม่สวย จะได้มันรวยอะไรแม่งรวยกว่าผม เอ้ยใจเย็นน้อง ตายหมดแล้วนี่ โยนจัดเลยว่ะทีมกูเอาละ เอาแล้วครับพี่ชาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
รอซ้อนอยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หลับกันเรัวๆแล้วก็ไม่มีคนกันป้อม ดีครับผมชอบ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
Your tower has been destroyed.
こいつを殺す。
สัตว์เอ้ยเจอฉีพอดี
生き延びてみせる。この世界で。ここだ。
ทำลายศัตรูทั้งหมด
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เพิ่งจะใจเย็นกันกูชอบจริงๆเลย
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
เปิดไมค์คาชาคอเฟ่ตั้งนานไม่มีใครสนใจ
そんなものよりもっと大事なものがある。
พอเหลือปั้มเดียวว้าว ใจเย็นกันเฉยงง อะไรครับเนี่ย
このゲームは遊びじゃないんだ。
อยู่ดีก็อยากเล่นเกมนานๆกัน เกมนำดีๆไม่ชอบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
レイジスパイク。
ถอย
ここだ。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ファースト。
โอ้โหไม่ทัน โชคฟิก ถ้าจบไม่ได้นะไม่มีคลิป โชคฟิกไปละ
俺は生き延びてみせる。この世界で。まだここだ。
หลับหรือเปล่า
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。誰かを見殺しにするくらいなら
ปวดหัวเกมวัดมากเลยเกมวัดคืออะไรวะ
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ทำเลนสูงไม่ได้วะ
そんなものよりもっと大事なものがある。
คีร่ามันมีแข็ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
What the fuck
An enemy has been defeated.
こ のゲームは遊びじゃないんだ。
Your tower has been destroyed.
โจมตี ลอริออน
もっとだ。たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ตาย หมดแล้วหมดแล้ว
Has been defeated. Enemy bloodbath.
ตาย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  ผมเล่นได้นะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไหวไหวไหวผมไหว ชอบการสับแข็งเกิดเคียวจริงๆอาวีเขาไม่ต้องสับกันหรอก เขาแค่รอเว้ย
いいぞ。抜ける。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
まだだ。スターバーストスター行くぞ。君は
สีเขียว
何があろうと返してみせる。
กดตู้มือใหม่ได้โรลิสีเขียว
あの世界に。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โรลิสีเขียว อ๋อตัวพืชเหรอ ดีครับเก่งอยู่ตัวนั้นนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ได้ป้อมบนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ผมจะโผล่ล่างนะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
Your team has destroyed a tower.
もっと大事なものがある。
เฮ้ยมันจะโถมนะเว้ย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
คุ้มไหมเนี่ย
Been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คีร่าจะตาย แม่งตัวแบกจัดๆเลยวะ จะเอายังไงกับมันดีนะ
もっとだ。このゲームは遊びじゃないんだ。
โอ้เบอร์ละ
โจมตี
ทันปะวะไม่ใช่ไม่ทันแน่เลยผม
You have defeated an enemy. Bloodbath. Double kill. Triple kill.
一緒にしないで。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้องกันริกเตอร์รวมตัว
จบ ได้ ครับ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方が
Your team has destroyed a tower.
รับ2 ดาว
Your team has destroyed a tower.
ว้าปวดหลัง
Victory!
จริงๆมันเล่นใจเย็นอ่ะผมไม่ได้จะอะไรนะแต่มันเล่นใจเย็นมาชนะได้ตั้งแต่ต้นแล้ว เราไปเล่นแบบตามเกมเขาเราเล่นตามเกมเขามันเล่นยาก ต้องรอครับต้นเกมถ้า damage ไม่พอรู้ว่า damage ไม่พอไม่ต้องไม่ฝืน fight ต่อแล้ว ถ้าฝืน fight ต่อเล่นยากเลยผมบอกเลย damage น้อยดิน่าจะได้ดาวเดียวแล้ว <gasps> เข้าเล่นดีครับผม ถ้าเราได้ MVP แล้วลิกเตอร์ไม่ได้นี่ก็คงไม่ใช่แล้วล่ะลิกเตอร์แม่ง15 17 20 assist 20 27อะ team fight อะ ไม่30อะ เวอร์จัดอะ